คุณผู้ชมคะเหตุความรุนแรงในหลายประเทศสาเหตุหนึ่งค่ะมาจากปัญหาเขตแดนและผลประโยชน์บนพื้นที่ทับซ้อนและเพื่อเป็นการยุติความรุนแรงที่เกิดขึ้นสองประเทศคู่กรณีก็ต้องร่วมกันแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีตามกลไกการเจรจาทวิภาคีที่มีอยู่ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ปัญหาเขตชายแดนไทยกัมพูชาที่ค้างคามายาวนานยังคงถูกใช้เป็นประเด็นเรียกคืนคะแนนนิยมทางการเมืองของฟากฝั่งกัมพูชาอย่างต่อเนื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในรอบนี้ก็ไม่ต่างกัน ในมุมมองของที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรอดีตนักข่าวและบรรณาธิการข่าวที่ติดตามปัญหาของกัมพูชามายาวนานมองไทม์ไลน์ของสถานการณ์ชายแดนรอบนี้ฝ่ายกัมพูชาได้วางแผนและมีเป้าหมายไว้ชัดเจนในการยั่วยุให้เกิดการปะทะสร้างความเสียหายในวงกว้างกดดันไทยและนำข้อพิพาทนี้ไปกล่าวอ้างเข้าสู่กระบวนการตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเช่นเดียวกับกรณีปราสาทพระวิหาร
แผนของเขาค่อนข้างชัดเจน และเป้าหมายของการขัดแย้งในคราวนี้ของกัมพูชาชัดเจนมากนะครับ ก็คือถ้าเราดูไทม์ไลน์เนี่ยเกิดเหตุปะทะกันเล็กน้อยนะวันที่ 28 สัก 10 นาทีที่ช่องบกนะครับ แล้ววันที่ 30 สมเด็จฮุนเซนซึ่งเป็น ประธานวุฒิสภาเป็นที่ปรึกษาองค์เป็นประธานองคมนตรีของกัมพูชาอดีตนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรค CPP เนี่ยก็ได้ยกประเด็นว่าต้องการที่จะเอาพื้นที่ที่พิพาทกับไทยเนี่ย ไปให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศตัดสินเหมือนกรณีปราสาทพระวิหารมันจะได้จบๆไปเสียที หลังจากนั้นอีกวันหนึ่งถัดมานายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต ก็ได้สาธยายในรายละเอียดว่ามีพื้นที่ใดบ้างนะครับก็ระบุมามี สามเหลี่ยมมรกต ปราสาทตะเมือนธมปราสาทตะเมือนโต๊ดและปราสาทตาควายนะซึ่งเป็นที่ซึ่งยัง เรียกว่าพิพาทกันอยู่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่บางที่ก็ครอบครอง ภาพกันอยู่อย่างกรณีปราสาท ตะเมือนธมเนี่ยก็เคยมีเหตุปะทะกันแล้วตั้งแต่ปี 2554 หลังจากนั้นมันก็กลายเป็นชนวนอยู่ตลอดเวลากัมพูชาก็รู้สึกว่า ต้องเอาเรื่องนี้ไป ที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศให้ได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะเรียกร้องความสนใจจากนานาชาติเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไทยไม่ยอมรับขอบเขตอำนาจศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นวิธีการที่กัมพูชาจะทำได้ สำเร็จหรือไม่สำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะแต่แผนของเขาเนี่ยก็คือทำให้มันเกิดข้อขัดแย้งทางทหารเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า armed conflict นะครับ เพื่อที่จะได้นำเรื่องนี้ไปสู่การพิจารณาของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติซึ่งเขาก็นำไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าการประชุมของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยไม่ได้ มีมติใดๆนะครับก็ทำให้กัมพูชา ยังไม่ได้สิ่งที่ต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขยาย การต่อสู้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆให้ความเสียหายมันเกิดขึ้นกับไทยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อบังคับให้ไทยยอมตามที่เขาต้องการ
กูรูด้านกัมพูชายังสำทับกระบวนการที่เลวร้ายนี้ยังถูกแต่งเติมด้วยการสร้างข่าวเท็จอย่างเป็นระบบให้นานาชาติเข้าใจผิดต่อประเทศไทยแต่มองว่าผลที่ออกมาไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่วาดไว้
ในความเห็นของผมมันไม่มีผลต่อความคิด ของนานาชาติเพราะว่าเขาไม่ได้ใกล้ชิดกับเราขนาดนี้นะครับเขาก็จะดูจาก ที่ผู้เชี่ยวชาญผู้สังเกตการประเทศที่3ที่มีลักษณะที่บอกโอเคเป็นกลางเนี่ย ก็จะพูดได้น่าเชื่อถือมากกว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ในความเห็นของผมมันเป็นเรื่องเปล่าประโยชน์ที่จะตอบโต้กันไปมาไปมาแบบนี้
สำหรับท่าทีของไทยขณะนี้แนะว่าดีที่สุดต้องลดการเผชิญหน้าและการสูญเสียโดยรัฐบาลต้องยึดมั่นในสันติวิธีตามกลไกทวิภาคีที่มีอยู่หลายระดับที่สำคัญยังต้องคงไว้ของ MOU 43 และ MOU 44 ที่มองว่าเป็นประโยชน์ที่สุดต่อการแก้ไขปัญหาชายแดนของสองประเทศและไม่ทำให้ไทยเสียเปรียบ
ถ้ามายกเลิกเนี่ยผมพูดได้เลยเข้าทางกัมพูชานะครับเขาจะบอกว่าเห็นไหมมันใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราไปศาลโลก
การลดความตึงเครียดของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไม่สามารถทำโดยลำพังจากฟากฝั่งไทยแต่ต้องอาศัยความร่วมมืออย่างจริงจังจากฝ่ายกัมพูชาโดยหวังให้คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนสองประเทศที่ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นต่อความขัดแย้งในครั้งนี้และยังคงต่างคาดหวังให้สองประเทศกลับมาคืนดีแม้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่